สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลบอลอีกเช่นเคย วันนี้มีรถราคาสบายๆ มานำเสนอครับสำหรับคันนี้เป็น Nissan MARCH ตัว 1.2 EL เกียร์ออโต้ปี 2012 ราคาเพียง 196,000 บาท และที่ยิ่งไปกว่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ แบบ 6 ปีเพียงเดือนละ 4,200 กว่าบาท มาดูความน่าสนใจของรุ่นนี้กันมีอะไรพิเศษ น่าโดนบ้างมาชมมาเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Nissan MARCH รุ่น EL ปี 12 จะมาพร้อมสีตัวรถที่เป็นสีม่วงพิเศษ ผลิตเฉพาะปีนั้นเท่านั้นนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลย และสำหรับคันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ 15 แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ เอาใจสายแต่งแน่นอนสำหรับคันนี้ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะ และสำหรับรุ่น EL มีระบบ Keyless Go เปิดปิดล็อกรถอัตโนมัติด้วยปลายนิ้วสัมผัสด้วยครับ ในส่วนของกุญแจของเขาเป็นรีโมท immobilizer อย่างนี้นะครับ ด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ มีไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ Nissan MARCH เนี่ยไม่ได้เป็นรถที่กว้างมากนะครับ เหมาะไปสำหรับครอบครัวขนาดเล็กและกันด้านหลังนั่งได้ประมาณ 2 คน ค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดนึง แต่แลกมาในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองของรุ่นนี้ครับ ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตร ซื้อต่อไปประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับออปชันด้านหน้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวบอลพามาชมมันครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็กให้ 2 ตำแหน่งด้านหน้า และเลขไมล์อยู่ 140,000 กิโลเมตร ปุ่ม Push Start Stop วิทยุทูดินจากโรงงาน แอร์มือปรับ เกียร์ออโต้แนวตรงมีโหมดขับขี่สปอร์ตมาให้ สภาพโครงสร้างภายในสวยกริบครับ ไม่มีชำรุดเสียหายบกพร่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีเก๊ะเก็บของเล็กๆ น้อยๆ มาให้ด้วยนะครับ และสำหรับโครงสร้างบอดี้รถถังคันนี้ ต้องบอกอย่างนี้ครับ สวยไม่แพ้คันอื่นแน่นอน แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงน็อตไม่ขยับคานหน้าเดิมสวยกริบนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนครับ และสำหรับท่านใดที่กังวลนะครับ รถคันนี้เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปีเต็ม สามารถนำรถเข้าสู่นิสสันได้ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะครับ เรายินดีส่งรถให้ถึงที่จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าผ่อน 4,000 กว่าบาท และลดราคาแค่ 196,000 เท่านั้น อยากได้แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นดีๆ แอดไลน์เข้ามาหาเราได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่กับรถดีๆคันต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ